แสงแห่งความทรงจำ เนื้อเรื่องโดย ภัสสร มนตรา ธันวานักศึกษามหาวิทยาลัยปีที่2กำลังเผชิญหน้ากับความกดดันจากการเรียน และความคาดหวังของครอบครัว เขาเป็นคนขี้อายและไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ทำให้บางครั้งรู้สึกโดดเดี่ยว แม้จะมีเพื่อนในมหาวิทยาลัย แต่ก็ไม่มีใครที่เขาสนิทสนมมากพอที่จะเปิดเผยความในใจได้ แต่สิ่งต่างๆเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้พบกับปัน นักศึกษาปี3ผู้ที่มีลักษณะความเป็นผู้นำ ทั้งสองเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขา เริ่มพัฒนาไปสู่ความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากขึ้น บทที่ 1 การพบกัน วันแรกของการเรียนในชั้นเรียนประวัติศาสตร์ ธันวาเดินเข้ามาในห้องเรียนพร้อมกับความรู้สึกตื่นเต้นและกังวล เขามองหาที่นั่งที่ว่างและเลือกนั่งที่หลังห้อง ที่นั่งข้างๆเขายังว่างอยู่ สักพักมีเสียงประตูเปิดและปันเดินเข้ามา ธันวาสังเกตเห็นปันเพราะเขาดูโดดเด่นและมั่นใจ ขอโทษครับ ที่นั่งตรงนี้ว่างหรือเปล่า ปันถามพร้อมกับรอยยิ้มที่เป็นมิตร ว่างครับเชิญนั่งได้เลย ธันวาตอบด้วยความตื่นเต้นเล็กน้อย ขอบคุณครับ ผมชื่อปัน ยินดีที่ได้รู้จัก ปันกล่าวและยื่นมือออกมาทักทาย ผมธันวาครับ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน ธันวายิ้มและจับมือปัน หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ ธันวาและปันต้องทำงานร่วมกันในโปรเจกต์ของวิชาเรียน ทำให้ทั้งสองได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น พวกเขาเริ่มสนิทสนมและพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือชีวิตส่วนตัว วันหนึ่งหลังจากเลิกเรียน ธันวาและปันนั่งอยู่ในห้องสมุด เพื่อทำงานโปรเจกต์ ธันวารู้สึกว่าปันเป็นคนที่น่าเชื่อถือและอบอุ่น ซึ่งทำให้เขารู้สึกสบายใจ ปัน นายเคยรู้สึกกดดันจากครอบครัวบ้างไหม ธันวาถามด้วยความสงสัย แน่นอนธันวา เราทุกคนต้องเผชิญกับความกดดัน แต่ฉันเชื่อว่ามันทำให้เราเติบโตและเข้มแข็งขึ้น ปันตอบด้วยความมั่นใจ นายดูเข้มแข็งมาก ฉันนับถือในตัวนายจริงๆ ธันวากล่าวพร้อมกับรอยยิ้ม ปันยิ้มตอบกลับและพูดว่า ขอบคุณนะธันวา นายเองก็เป็นคนที่น่าทึ่งมาก ฉันดีใจที่ได้รู้จักนาย บทที่ 2 ความใกล้ชิด หลังจากที่ได้ทำโปรเจกต์ร่วมกัน ธันวาและปันเริ่มรู้จักกันมากขึ้น ปันรู้ว่าธันวาชอบอ่านหนังสือ และชอบดื่มกาแฟในตอนเช้า ส่วนธันวารู้ว่าปันชอบฟังเพลง และเล่นกีฬาในเวลาว่าง วันหนึ่งหลังจากเลิกเรียน ธันวาและปันตัดสินใจไปดูหนังด้วยกัน ที่ห้างสรรพสินค้าในเมือง พวกเขาเลือกดูหนังเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยม ธันวารู้สึกตื่นเต้น เพราะนี่เป็นครั้งแรก ที่เขาได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนใหม่ ธันวา นายชอบดูหนังแนวไหน ปันถามขณะเดินเข้าโรงหนัง ฉันชอบหนังแนวดราม่าและโรแมนติก มันทำให้ฉันรู้สึกถึงความรู้สึก และอารมณ์ที่หลากหลาย ธันวาตอบด้วยความสนใจ งั้นก็ดีเลย ฉันเองก็ชอบหนังแนวนี้เหมือนกัน เราคงสนุกไปด้วยกัน ปันยิ้มและมองหน้าธันวา ในขณะที่หนังฉายไปเรื่อยๆ ธันวารู้สึกถึงความอบอุ่น และความใกล้ชิดที่เพิ่มขึ้น หลังจากดูหนังเสร็จ ทั้งสองเดินออกมาจากโรงหนัง และไปที่ร้านกาแฟใกล้ๆ เพื่อดื่มกาแฟและพูดคุยกัน ธันวา นายรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ ปันถามขณะนั่งลงที่โต๊ะในร้านกาแฟ ฉันชอบมันมาก มันทำให้ฉันคิดถึงเรื่องราวความรัก และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ธันวาตอบและยิ้ม ใช่ฉันเองก็คิดแบบนั้น ความรักมันซับซ้อนและมีหลายแง่มุม แต่สิ่งสำคัญคือ การที่เรายอมรับและเข้าใจกัน ปันกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ธันวารู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นระหว่างเขากับปัน ทั้งสองเริ่มเปิดใจ และพูดคุยกันอย่างเปิดเผยมากขึ้น วันหนึ่งในช่วงบ่ายหลังเลิกเรียน ธันวาและปันนัดกันไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ พวกเขาเดินเคียงข้างกันและพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ธันวา นายเคยคิดไหมว่าความสัมพันธ์ ระหว่างเรามันมากกว่าเพื่อน ปันถามขึ้นขณะเดินเล่นในสวน ธันวารู้สึกหัวใจเต้นแรงและหยุดเดิน จริงๆฉันก็คิดเหมือนกัน แต่มันอาจจะดูแปลกๆไปหน่อย ปันยิ้มและจับมือธันวา ไม่แปลกหรอกธันวา ฉันก็รู้สึกแบบนั้น ฉันชอบนายมากกว่าที่คิด ธันวารู้สึกถึงความอบอุ่นที่เพิ่มขึ้นในใจเขา ขอบคุณนะปัน นายเป็นคนที่สำคัญสำหรับฉันมาก ปันยิ้มและกอดธันวาเบาๆ ฉันก็รู้สึกเช่นกันธันวา นายคือคนที่ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขและสบายใจ จากนั้นทั้งสองคนเดินต่อไปในสวนสาธารณะ มือในมือกันและรู้สึกถึงความรัก และความผูกพันที่ลึกซึ้งมากขึ้น การที่ได้อยู่ใกล้ชิดกันทำให้พวกเขาเข้าใจกัน และยอมรับความรู้สึกของกันและกัน ในวันหยุดสุดสัปดาห์ ปันชวนธันวาไปเที่ยวต่างจังหวัด เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ทั้งสองตัดสินใจไปเที่ยวภูเขาที่มีทัศนียภาพสวยงาม พวกเขาเดินทางด้วยรถไฟ และใช้เวลาพูดคุยกันตลอดทาง ปัน นายเคยคิดถึงอนาคตของเราบ้างไหม ธันวาถามขณะที่มองออกไปนอกหน้าต่างรถไฟ แน่นอนธันวา ฉันคิดถึงอนาคตและสิ่งที่เราจะทำด้วยกัน ฉันอยากให้เรามีชีวิตที่มีความสุขและสมหวัง ปันตอบด้วยรอยยิ้ม เมื่อถึงจุดหมาย ทั้งสองเริ่มเดินทางขึ้นภูเขา พวกเขาชื่นชมทัศนียภาพที่สวยงาม และพูดคุยกันตลอดทาง ธันวา ฉันรู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นในทุกๆวัน นายทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันมีค่าและมีความหมาย ปันกล่าวขณะที่นั่งพักเหนื่อยบนก้อนหิน ฉันเองก็รู้สึกเช่นกัน ปันนายคือคนที่ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น และมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ธันวาตอบและจับมือปัน การเดินทางครั้งนี้ทำให้ธันวาและปัน ได้สร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน พวกเขาได้เรียนรู้ถึงความหมายของความรัก และความผูกพันที่แท้จริง เมื่อกลับมาจากการเที่ยว ทั้งสองยังคงใช้เวลาร่วมกัน และพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้น บทที่ 3 ความลับของปัน หลังจากที่ธันวาและปันใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ธันวาก็เริ่มสังเกตเห็นว่า ปันดูเครียดและเงียบขรึมขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกเป็นห่วง เพราะปันเคยเป็นคนที่มีชีวิตชีวาและร่าเริง ธันวาจึงตัดสินใจที่จะพูดคุยกับปันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ปันนายโอเคไหม ฉันสังเกตว่านายดูเครียด ธันวาถามด้วยความห่วงใย ขณะที่ทั้งสองนั่งพักอยู่ในสวนสาธารณะหลังเลิกเรียน ปันถอนหายใจลึกก่อนจะตอบ ธันวา ฉันมีเรื่องที่ไม่อยากให้ใครรู้ แต่ฉันเชื่อว่านายเป็นเพื่อนที่ดีพอที่จะเข้าใจ ธันวารู้สึกใจหายเมื่อเห็นสีหน้าเคร่งเครียดของปัน มีอะไรเหรือปัน นายบอกฉันได้ทุกเรื่องนะ ธันวากล่าวด้วยความจริงใจ ปันมองหน้าธันวาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล ฉันติดหนี้พนันออนไลน์ ธันวารู้สึกช็อกแต่ก็พยายามทำตัวให้สงบ เขายื่นมือไปจับมือปันและบีบเบาๆเพื่อให้กำลังใจ ปันนายไม่ต้องห่วง ฉันจะช่วยนายเอง เราจะหาทางออกไปด้วยกัน ปันรู้สึกอบอุ่นและขอบคุณในความช่วยเหลือของธันวา ขอบใจนะธันวา ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงถ้าไม่มีนาย ธันวายิ้มและกล่าว เราเป็นเพื่อนกัน นายไม่ต้องเผชิญเรื่องนี้คนเดียว หลังจากนั้นธันวาและปันเริ่มวางแผนการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ปันเล่าให้ธันวาฟังว่าทำไมเขาถึงเริ่มเล่นพนันออนไลน์ เขารู้สึกกดดันจากการเรียนและความคาดหวังของครอบครัว การเล่นพนันออนไลน์ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายและลืมความเครียด แต่เมื่อเวลาผ่านไป หนี้สินก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จนเขาไม่สามารถควบคุมได้ ธันวารับฟังปันอย่างตั้งใจ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจัดการเงิน และการวางแผนการชำระหนี้ ปันนายควรเริ่มจากการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อดูว่ามีเงินเท่าไหร่และต้องใช้เงินเท่าไหร่ในแต่ละเดือน ปันพยักหน้าและกล่าว ใช่ฉันจะลองทำตามที่นายบอก ทั้งสองคนเริ่มทำงานพิเศษในร้านกาแฟใกล้มหาวิทยาลัย เพื่อหารายได้เสริม พวกเขาใช้เวลาหลังเลิกเรียนและวันหยุดในการทำงาน ธันวารู้สึกถึงความเหนื่อยล้าแต่ก็ยังคงพยายาม เพราะเขาต้องการช่วยปัน ปันเองก็รู้สึกซาบซึ้งในความช่วยเหลือ และการสนับสนุนของธันวา วันหนึ่งหลังจากทำงานเสร็จ ทั้งสองนั่งพักเหนื่อยที่สวนสาธารณะ ธันวา นายเคยคิดไหมว่าเราจะสามารถชำระหนี้ได้หมด ปันถามด้วยความกังวล ฉันเชื่อว่าเราทำได้ปัน ถ้าเรามีความตั้งใจและทำงานหนัก เราจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ ธันวาตอบด้วยความมั่นใจ ฉันรู้สึกขอบคุณนายมากธันวา นายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยมี ปันกล่าวด้วยน้ำเสียงซึ้งใจ ฉันก็รู้สึกเช่นกันปัน เราจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปด้วยกัน ธันวากล่าวพร้อมกับยิ้มให้ปัน ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเริ่มเข้มแข็งมากขึ้น เมื่อพวกเขาได้ผ่านพ้นปัญหาและความท้าทายมาด้วยกัน พวกเขาเรียนรู้ถึงความหมายของการเป็นเพื่อนแท้ และการสนับสนุนกันและกันในยามที่ยากลำบาก เมื่อเวลาผ่านไป ธันวาและปันเริ่มเห็นความสำเร็จ จากการทำงานหนักของพวกเขา หนี้สินของปันเริ่มลดลงเรื่อยๆ พวกเขายังคงทำงานพิเศษ และวางแผนการชำระหนี้อย่างต่อเนื่อง ปัน ฉันภูมิใจในตัวนายมาก นายทำได้ดีมาก ธันวากล่าวด้วยรอยยิ้ม ขอบใจนะธันวา ถ้าไม่มีนาย ฉันคงไม่สามารถผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ ปันกล่าวด้วยความขอบคุณ เราจะทำให้สำเร็จไปด้วยกัน ธันวาตอบด้วยความมั่นใจ การที่ทั้งสองได้ร่วมมือกัน ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแน่นแฟ้นมากขึ้น พวกเขาเรียนรู้ถึงการช่วยเหลือและการยอมรับกันและกันในทุกๆด้าน ความรักและความผูกพันของพวกเขา เป็นสิ่งที่มีค่าและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาได้ บทที่ 4 การเผชิญหน้ากับความจริง ธันวาและปันเริ่มทำงานพิเศษในร้านกาแฟใกล้มหาวิทยาลัย ทั้งสองคนใช้เวลาหลังเลิกเรียนและวันหยุดในการทำงานเพื่อหารายได้เสริม ธันวารู้สึกถึงความเหนื่อยล้าแต่ก็ยังคงพยายาม เพราะเขาต้องการช่วยปัน ปันเองก็รู้สึกซาบซึ้งในความช่วยเหลือและการสนับสนุนของธันวา ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มเข้มแข็งมากขึ้น เมื่อพวกเขาได้ผ่านพ้นปัญหาและความท้าทายมาด้วยกัน ในวันหนึ่งที่ฝนตก ธันวาและปันทำงานเสร็จแล้ว แต่ไม่สามารถกลับบ้านได้เพราะฝนตกหนัก ทั้งสองจึงนั่งรอฝนหยุดในร้านกาแฟที่พวกเขาทำงานอยู่ บรรยากาศในร้านเงียบสงบ มีเพียงเสียงฝนตกที่กระทบหน้าต่าง และกลิ่นหอมของกาแฟที่ลอยมา ธันวา นายเคยคิดไหมว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องนี้ ปันถามด้วยน้ำเสียงเงียบๆ ขณะมองออกไปนอกหน้าต่าง ฉันไม่แน่ใจเลย แต่ฉันคิดว่ามันคงจะเงียบเหงากว่านี้มาก ธันวาตอบพลางยิ้ม ปันหันกลับมามองธันวาและยิ้ม ฉันคิดเหมือนกันนะธันวา นายทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ต้องเผชิญเรื่องนี้คนเดียว ปัน นายรู้ไหมว่าฉันก็รู้สึกเหมือนกัน นายทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันมีค่าและมีความหมาย ธันวากล่าวและจับมือปัน ทั้งสองนั่งอยู่ข้างๆกันใกล้ชิดกันมากขึ้น ปันเอื้อมมือไปลูบผมธันวาเบาๆ ธันวา นายเป็นคนที่ฉันอยากอยู่ด้วยในทุกๆวัน ธันวารู้สึกถึงความอบอุ่นในใจ ปันฉันเองก็รู้สึกเช่นกัน นายคือคนที่ทำให้ฉันมีความสุข หลังจากฝนหยุดตก ทั้งสองตัดสินใจเดินกลับบ้านด้วยกัน ขณะที่เดินข้ามสะพานเล็กๆ ปันหยุดและหันมามองธันวา ธันวา ฉันรู้ว่ามันอาจจะยากและมีปัญหา แต่ฉันเชื่อว่าเราจะผ่านพ้นมันไปได้ ปันกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง ฉันเชื่อในตัวนายปัน เราจะผ่านพ้นมันไปด้วยกัน ธันวาตอบและมองตาปันด้วยความมั่นใจ ทั้งสองจับมือกันและเดินต่อไปในความมืด มีแสงไฟจากโคมไฟข้างทางที่ให้ความสว่าง บรรยากาศเงียบสงบและมีความโรแมนติก ทั้งสองรู้สึกถึงความผูกพันและความรักที่ลึกซึ้งมากขึ้น บทที่ 5 ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไป ในขณะที่ทั้งสองพยายามหาทางแก้ไขปัญหา ธันวาและปันเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเปลี่ยนไป จากเพื่อนสนิทกลายเป็นคนที่มีความรู้สึกลึกซึ้งต่อกัน ธันวาตัดสินใจที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อปัน แม้ว่าเขาจะกลัวว่าปันอาจจะไม่รู้สึกแบบเดียวกัน แต่ธันวาเชื่อว่าการเปิดเผยความรู้สึกเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ในคืนหนึ่งที่ทั้งสองอยู่ด้วยกันที่ห้องของปัน ธันวารู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด ธันวานั่งอยู่บนเตียงของปัน ขณะที่ปันนั่งอยู่บนเก้าอี้ข้างๆ พวกเขาคุยกันเรื่องราวในแต่ละวันและปัญหาที่เจอ ปัน นายเคยรู้สึกไหมว่าเราเปลี่ยนไปมาก ธันวาถามขณะที่มองไปที่ปัน เปลี่ยนไปในทางไหนเหรอ ปันตอบพร้อมกับรอยยิ้ม ฉันหมายถึง ฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเรามันเปลี่ยนไป จากที่เราเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อกันมากขึ้น ธันวาพูดด้วยเสียงสั่นๆ ปันมองธันวาด้วยความสนใจและความอบอุ่น ธันวา ฉันก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ฉันเองก็มีความรู้สึกพิเศษต่อธันวา มากกว่าเพื่อน ธันวารู้สึกถึงความอบอุ่น และความสุขที่เพิ่มขึ้นในใจ ขอบคุณนะปันที่นายรู้สึกแบบเดียวกัน ปันยิ้มและเดินเข้ามานั่งข้างๆธันวาบนเตียง ธันวา นายคือคนที่ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข และมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ฉันรักนาย ธันวารู้สึกถึงความอบอุ่น และความรักที่เพิ่มขึ้นในใจ ฉันก็รักนายปัน นายคือคนที่ทำให้ฉันรู้สึกมีความหมาย และมีค่า ทั้งสองจับมือกันและมองตากันด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ธันวารู้สึกถึงความมั่นใจ และความหวังในอนาคตที่มีปันอยู่ข้างๆ เขา จากนั้นปันดึงธันวาเข้ามาใกล้ๆและจูบธันวาเบาๆ ใบหน้าของธันวาเริ่มแดงและหัวใจเต้นแรง แต่เขารู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นที่ปันส่งมาให้ ปัน นายทำให้ฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นคนพิเศษ ธันวากล่าวขณะที่ปันยิ้มและจับมือธันวาแน่นขึ้น ธันวา นายคือคนที่พิเศษที่สุดสำหรับฉัน ปันตอบด้วยเสียงอบอุ่น หลังจากการเปิดเผยความรู้สึกของกันและกัน ธันวาและปันเริ่มใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ทั้งสองเริ่มวางแผนอนาคต และคิดถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการทำร่วมกัน ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ทั้งสองตัดสินใจที่จะออกไปเที่ยวที่ชายหาดเพื่อพักผ่อน และใช้เวลาร่วมกัน พวกเขาเดินทางด้วยรถไฟ และใช้เวลาพูดคุยกันตลอดทาง ธันวา นายเคยคิดไหมว่าอนาคตของเราจะเป็นอย่างไร ปันถามขณะที่มองออกไปนอกหน้าต่างรถไฟ ฉันคิดว่าเราจะมีชีวิตที่มีความสุข และสมหวังเพราะเรามีกันและกัน ธันวาตอบด้วยรอยยิ้ม เมื่อถึงชายหาด ทั้งสองเดินเล่นบนทรายและมองทะเลที่สวยงาม พวกเขานั่งลงที่ผ้าห่มและมองพระอาทิตย์ตกดิน ทั้งสองนั่งอยู่ข้างๆกันใกล้ชิดกันมากขึ้น ขณะที่พระอาทิตย์ตกดิน และท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มและชมพู บรรยากาศโรแมนติกและเงียบสงบ ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความรัก และความผูกพันที่ลึกซึ้งมากขึ้น เมื่อกลับมาที่ห้องของปัน ธันวารู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นที่เขามีต่อปัน พวกเขานั่งคุยกันบนเตียง และพูดคุยเกี่ยวกับความฝันและเป้าหมายในอนาคต ธันวา นายอยากทำอะไรในอนาคต ปันถามขณะที่นั่งพิงหัวเตียง ฉันอยากมีชีวิตที่มีความสุขและสมหวัง ฉันอยากทำงานที่ฉันรักและอยู่กับคนที่ฉันรัก ธันวาตอบด้วยรอยยิ้ม ฉันเองก็อยากมีชีวิตที่มีความสุขและสมหวัง และฉันอยากให้นายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของฉัน ปันกล่าวและมองตาธันวาด้วยความรัก ฉันก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของนายปัน เราจะสร้างอนาคตที่ดีไปด้วยกัน ธันวาตอบและจับมือปัน ทั้งสองนั่งอยู่ข้างๆกันใกล้ชิดกันมากขึ้น ความรักและความผูกพันของพวกเขาเป็นสิ่งที่มีค่า และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาได้ ในคืนนั้น ทั้งสองนอนอยู่บนเตียงเดียวกัน ปันกอดธันวาและกระซิบเบาๆที่หูของธันวา ธันวาฉันรักนาย ธันวารู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่เพิ่มขึ้นในใจ ฉันก็รักนายปัน นายคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ทั้งสองหลับไปด้วยความรู้สึกที่อบอุ่นและมีความสุข ความรักและความผูกพันของพวกเขาเป็นสิ่งที่มีค่า และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาได้ บทที่ 6 การร่วมมือกัน ปันรับรู้ถึงความรู้สึกของธันวา ทั้งสองตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาไปด้วยกัน และค่อยๆเรียนรู้และยอมรับความรู้สึกของกันและกัน ความสัมพันธ์ระหว่างธันวาและปัน เริ่มพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งสองคนได้สร้างความทรงจำที่ดี และเรียนรู้ที่จะสนับสนุนกันและกัน ธันวาและปันเริ่มวางแผนการชำระหนี้ และการจัดการเงินอย่างเป็นระบบ พวกเขายังได้เรียนรู้ถึงการบริหารจัดการเงินและการวางแผนอนาคต การที่ทั้งสองได้ร่วมมือกันทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแน่นแฟ้นมากขึ้น ในช่วงเวลาที่พวกเขาทำงานร่วมกัน ธันวาและปันต้องพบกับอุปสรรคหลายอย่าง แต่พวกเขาไม่เคยยอมแพ้ วันหนึ่งหลังจากทำงานเสร็จ ธันวาและปันนั่งอยู่ในห้องอ่านหนังสือเพื่อวางแผนการเงิน ปัน นายคิดว่าเราควรเริ่มจากตรงไหนก่อน ธันวาถามขณะที่มองไปที่โน้ตบุ๊กและแผ่นงานที่เต็มไปด้วยตัวเลข ฉันคิดว่าเราควรเริ่มจากการทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน แล้วดูว่าเรามีเงินเหลือเท่าไหร่ในแต่ละเดือน ปันตอบพลางยิ้ม ธันวาพยักหน้าและเริ่มเขียนบันทึก ฉันเห็นด้วย นายเก่งมากในเรื่องนี้ ปันยิ้มและกล่าว ขอบใจนะธันวา นายเองก็เก่ง นายทำให้ฉันมีแรงบันดาลใจที่จะทำงานหนักขึ้น ขณะที่ทั้งสองนั่งทำงานร่วมกัน ธันวารู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่ปันมีให้เขา ปันนั่งอยู่ข้างๆเขาและช่วยเขาคิดแผนการเงิน ทุกครั้งที่ธันวารู้สึกท้อแท้ ปันจะคอยให้กำลังใจและทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น วันหนึ่งหลังจากที่ทั้งสองทำงานเสร็จ และเริ่มเห็นผลของการทำงานหนัก พวกเขาตัดสินใจที่จะฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ด้วยการไปทานอาหารค่ำที่ร้านอาหารโปรด ปัน นายคิดว่าเราจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ทั้งหมดไหม ธันวาถามขณะนั่งมองพระอาทิตย์ตกดินที่ร้านอาหารริมแม่น้ำ ฉันเชื่อว่าเราทำได้ธันวา เพราะเรามีกันและกัน ปันกล่าวพร้อมกับยิ้มและจับมือธันวา ขอบคุณนะปัน ที่นายอยู่เคียงข้างฉัน ธันวากล่าวด้วยความซึ้งใจ คืนหนึ่งปันตัดสินใจที่จะทำเซอร์ไพรส์ให้กับธันวา เพื่อเป็นการขอบคุณที่เขาอยู่เคียงข้าง ธันวาคืนนี้ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้นาย เราไปที่สวนสาธารณะกันเถอะ ปันกล่าวด้วยรอยยิ้ม เซอร์ไพรส์เหรอ ฉันตื่นเต้นจังปัน ธันวาตอบพร้อมกับรอยยิ้ม เมื่อถึงสวนสาธารณะ ปันพาธันวาไปที่บริเวณที่มีดอกไม้บานสะพรั่งและมีแสงไฟสว่างไสว ปันนั่งลงที่ผ้าห่มและชวนธันวานั่งลงข้างๆ ธันวา นายรู้ไหมว่าฉันรู้สึกขอบคุณนายมาก ที่นายอยู่เคียงข้างฉันในทุกๆสถานการณ์ ปันกล่าวขณะที่มองไปที่ดวงดาวบนท้องฟ้า ปันฉันเองก็รู้สึกเช่นกัน นายทำให้ฉันรู้สึกมีค่าและมีความหมาย ธันวาตอบและจับมือปัน ฉันอยากให้นายรู้ว่าฉันรักนายมาก และฉันอยากให้นายรู้ว่าฉันจะอยู่เคียงข้างนายเสมอ ปันกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ฉันก็รักนายปัน นายคือคนที่ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขและสมหวัง ธันวาตอบด้วยความจริงใจ ทั้งสองนั่งอยู่ข้างๆกันใกล้ชิดกันมากขึ้น ขณะที่ดวงดาวบนท้องฟ้าเปล่งแสง พวกเขารู้สึกถึงความรัก และความผูกพันที่ลึกซึ้งมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป ธันวาและปันเริ่มเห็นผลของการทำงานหนัก และการวางแผนที่ดี พวกเขาสามารถชำระหนี้ได้มากขึ้น บทที่ 7 แสงแห่งความทรงจำ หลังจากที่ธันวาและปันได้ผ่านพ้นปัญหาหนี้สิน และความท้าทายต่างๆมาด้วยกัน ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเข้มแข็งและแน่นแฟ้นมากขึ้น ทั้งสองได้เรียนรู้ที่จะสนับสนุน และยอมรับกันและกันในทุกๆด้าน ความรักและความผูกพันของพวกเขาเป็นสิ่งที่มีค่า และทำให้พวกเขามีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับอนาคต วันหนึ่งธันวาและปัน ไปเที่ยวสวนสาธารณะในมหาวิทยาลัย เพื่อพักผ่อนและสร้างความทรงจำใหม่ๆร่วมกัน พวกเขาเดินผ่านต้นซากุระที่กำลังบานสะพรั่ง และนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ ธันวา ฉันรู้สึกว่าเรามาไกลมากแล้วนะ ตั้งแต่วันที่เราพบกันครั้งแรก ปันกล่าวขณะที่มองไปที่ดอกซากุระที่ร่วงลงมา ใช่ปัน เราได้ผ่านพ้นเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน และฉันรู้สึกขอบคุณที่มีนายอยู่ข้างๆ ธันวาตอบพร้อมกับรอยยิ้ม ปันยิ้มตอบและจับมือธันวา นายคือแสงสว่างในชีวิตของฉันธันวา นายทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันสามารถผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ ทั้งสองนั่งอยู่ข้างๆกัน ขณะที่ดอกซากุระร่วงลงมารอบๆพวกเขา บรรยากาศโรแมนติกและเงียบสงบ ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความรัก และความผูกพันที่ลึกซึ้งมากขึ้น ปันนายคิดว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง ธันวาถามขณะที่มองไปที่ปัน ฉันคิดว่าเราจะมีชีวิตที่มีความสุขและสมหวัง เราจะสร้างความทรงจำใหม่ๆร่วมกัน และผ่านพ้นทุกอย่างไปด้วยกัน ปันตอบด้วยรอยยิ้ม ฉันเห็นด้วยปัน เราจะสร้างอนาคตที่ดีไปด้วยกัน ธันวาตอบพร้อมกับรอยยิ้ม ทั้งสองพูดคุยเกี่ยวกับเป้าหมายในอนาคต พวกเขาวางแผนที่จะเปิดร้านกาแฟเล็กๆด้วยกัน ปันฉันคิดว่าเราควรเปิดร้านกาแฟ แบบที่มีบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง มันจะเป็นสถานที่ที่คนสามารถมาพักผ่อน และพบปะพูดคุยกัน ธันวากล่าวด้วยความตื่นเต้น ฉันชอบไอเดียนี้ธันวา เราจะทำมันให้ดีที่สุด และสร้างสถานที่ที่มีความสุขสำหรับทุกคน ปันตอบด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองนั่งพูดคุยกัน และวางแผนการเปิดร้านกาแฟในอนาคต พวกเขามีความหวังและความมั่นใจ ในการสร้างอนาคตที่ดีร่วมกัน ทั้งสองตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน พวกเขาได้วางแผนอนาคต และตั้งเป้าหมายในการสร้างชีวิตที่มีความสุขและมั่นคง การที่พวกเขาได้ผ่านพ้นปัญหาและความท้าทายมาด้วยกัน ทำให้พวกเขามีความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับอนาคต และสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน